ให้อะไรรับขวัญหลานหมื่นล้าน ต้อนรับเข้าตระกูลอีกหนึ่งคน ขุมทรัพย์ ย่าอุไรวรรณ ให้อะไรรับขวัญหลานหมื่นล้าน อุไรวรรณ หาญอุดมสุข รองประธานบริษัทเรเซอร์ไวเวิร์กจำกัด ซึ่งเป็นคุณแม่ของน็อต วิศรุต รังสีสิงห์พิพัฒน์สามีของชมพู่ อารยาเอ ฮาเกต และโน้ตวิเศษ รังสีสิงห์พัฒน์สามีของแพทริเซียรวมอยู่ด้วยสำหรับคุณแม่อุไรวรรณหรือพี่อุได้รับรางวัลแม่ดีเด่นแห่งชาติ ประจำปี 2560 สาขาแม่ผู้บำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม ปัจจุบันอายุมีบุตรธิดารวม 4 คนเธอบอกว่าภาคภูมิใจกับรางวัลเกียรติยศนี้มาก ถือเป็นครั้งหนึ่งในชีวิต ที่ผ่านมาเราทำทั้งหน้าที่ลูกแม่นายจ้างและพลเมือง ทำทุกอย่างไปโดยไม่ได้หวังสิ่งตอบแทน ชอบปิดทองหลังพระชอบช่วยเหลือคนอื่นเวลาใครเดือดร้อนลำบากถ้าช่วยได้ก็จะทำทันทีอย่างเช่น เมื่อเร็วๆนี้ ก็ได้ไปร่วมกับสภาสังคมสงเคราะห์นำเงินไปร่วมดูแลเด็กในสถานพินิจ ซึ่งมีเด็กอยู่ประมาณ1,000 คนเป็นต้น และที่สำคัญยึดหลักความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ ทำแค่นี้ก็สบายใจตอนเป็นลูกทำหน้าที่ลูกตอนเป็นเพื่อนก็ทำหน้าที่เพื่อนเมื่อเป็นแม่ก็ทำหน้าที่แม่ เป็นนายจ้าง ก็ทำหน้าที่นายจ้างเป็นพลเมืองของประเทศชาติ ก็ทำหน้าพลเมืองที่ดี พี่อูบอกว่าในฐานะแม่ที่เลี้ยงลูกถึง 4 คน และช่วยสามีทำงานหาเลี้ยงครอบครัวไปด้วยนั้น มีหลักการเลี้ยงลูกคือต้องกตัญญูรู้คุณคนเป็นคนดีมีความซื่อสัตย์ ขยันประหยัดและอดทนสอนให้ทุกคนรู้จักหน้าที่ของตนเอง การเลี้ยงลูกในตึกแถวคือเลี้ยงลูกไปด้วยขายของไปด้วยเช้าแม่จะไปส่งที่โรงเรียน ตกเย็นให้เขานั่งรถเมล์กลับกันเองพอถึงบ้านเราจะให้เขาช่วยทำงานหางานง่ายๆ ที่ลูกพอทำได้เช่นพับกล่องและอื่นๆ พอทำงานเสร็จ ถึงจะให้ไปเล่นกับเพื่อนบ้านจะสอนให้อยู่ในกรอบ ซึ่งหลักการนี้ทำให้ลูกประสบความสำเร็จทุกคน